สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับกล้อง Wi-Fi จากแบรนด์ Dahua นะครับเป็นรุ่น ดี เอช พี ห้า บี พี บี นะครับหรือว่าเรียกอีกชื่อก็จะเป็นรุ่น Picoo B วัน นะครับซึ่งกล้องตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องที่สามารถติดตั้งภายนอกได้นะครับให้ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มี เอ ไอ ในการตรวจจับร่างกายมนุษย์แล้วก็รถยนต์ด้วยนะครับกลางคืนก็สามารถที่จะให้ภาพสีได้นะครับแล้วก็มีไซเรนแจ้งเตือนจากตัวกล้องด้วยนะครับตัวกล้องรองรับ Memory Card สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ Wi-Fi ที่เขาจับได้ก็จะเป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันเลยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับก็อยากจะให้ดูในส่วนของจุดที่ใส่ Memory Card ก่อนนะครับจุดใส่ Memory Card ของเขาจะอยู่ทางด้านกระหม่อมตรงนี้นะครับเขาจะมีฝาปิดแบบนี้มาให้นะครับเราก็ขันน็อตเขาออกนะครับในส่วนของช่องใส่เมมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือปุ่ม Reset นะครับวิธีการใส่เมมนะครับก็ให้ทำการคว่ำเมมลงไปแบบนี้นะครับด้านที่เป็นทองเหลืองนะครับคว่ำลงไปนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับก่อนใส่ Memory Card นะครับก็แนะนำให้ทำการถอดปลั๊กกล้องออกก่อนนะครับผมอันนี้ผมจะขอหงายเขาไว้แบบนี้ก่อนนะครับผมจากนั้นนะครับใส่เมมเรียบร้อยแล้วเราก็เสียบอะแดปเตอร์กล้องได้เลยนะครับอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาก็จะเป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับผมอ่าหลังจากที่เสียบปลั๊กแล้วเนี่ยก็รอกล้องเขาบูตก่อนนะก็จะหมุนไปแบบนี้นะครับในส่วนของตัวแอปนะครับแอปตัวนี้ก็จะใช้แอป ดี เอ็ม เอส เอส นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จาก App Store แล้วก็ Play Store เลยนะครับหลังจากดาวน์โหลดแอปแล้วเนี่ยก็แนะนำให้ทำการลงทะเบียนกับแอปให้เรียบร้อยนะครับจะใช้เป็นอีเมลหรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับผมสังเกตที่สถานะไฟเขาตรงนี้นะครับตอนนี้เป็นสีแดงอยู่นะครับถ้าเขาพร้อมที่จะให้เชื่อมต่อเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะครับผม
Please start wireless pairing.
อ่าแต่เขาก็จะมีเสียงแบบนี้ด้วยนะครับแล้วไฟเขียวเขาเนี่ยก็จะกระพริบนะครับทีนี้นะครับมาดูในตัวแอปนะครับแอปที่เราใช้จะเป็นแอป ดี เอ็ม เอส อย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับอันนี้ก็ผมได้มีการลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนตัวแอปนะครับก็กดบวกด้านบนขวามืออ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับเบื้องต้นเลยนะครับมือถือของเราก็ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านก่อนนะครับที่เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็แนะนำให้เปิดบลูทูธด้วยนะครับเพื่อเชื่อมเพื่อการเชื่อมต่อที่ง่ายขึ้นนะครับก็คือเขาน่าจะบังคับอยู่แล้วนะครับตอนที่เรากดขั้นตอนในการแอดนะครับก็แนะนำให้เปิดไว้เลยนะครับจากนั้นนะครับกดบวกด้านบนขวามือนะครับแล้วก็สแกนนะครับ คิว อาร์ Code ของเขาจะอยู่ทางด้านใต้ตรงนี้นะครับเราก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ สแกนเสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีข้อมูลขึ้นมาก็เป็น serial ของตัวกล้องนะครับ แล้วก็เลขโค้ดของตัวกล้องนะครับ เรากดถัดไปได้เลยนะฮะ อ่าจากนั้นเราเขาก็ถามเราอะไรแบบนี้นะครับ ว่าไฟเขียวหรือเปล่ามันก็เขียวนะครับ เรากดถัดไปเลยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัส Wi-Fi ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่า จากนั้นกดถัดไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำการจูนนะครับ
Successfully connected to network.
นะการเชื่อมต่อก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ในหน้านี้เราก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมายเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบวกเจ็ดบ้านเราอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของเวลานะครับ อันนี้เราสามารถที่จะตั้งชื่อกล้องได้นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งเรากดโอเคได้เลยนะครับ อันนี้เขาจะบังคับให้เราไม่เชิงบังคับครับเขาจะแนะนำให้เราตั้งรหัสผ่านกล้อง ถ้าเราไม่ตั้งก็กดเอาไว้ภายหลังนะครับผม เพราะอย่างไรตัวกล้องนี้จะติดบัญชีเราอยู่แล้วนะครับอ่าตอนนี้ภาพก็มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะขอฟลิปภาพก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่รูปเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็พลิกภาพนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าคงไม่ไปติดห้อยหัวแบบนี้อยู่แล้วนะครับผม หลังจากที่เรา add กล้องเข้ามาในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะว่าฟังก์ชันของตัวกล้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็กดเข้าไปที่ไอคอนของตัวกล้องตรงนี้เลยนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับตัวกล้องเนี่ยเขาจะ stream ภาพขึ้นมาเป็น เอส ดี นะครับ หรือว่าภาพไม่ชัดก่อนนะครับ เป็นการดึง stream รองเพื่อที่จะไม่ให้มันดึงอินเทอร์เน็ตเยอะนะครับ ถ้าเราต้องการดูให้ชัดขึ้นนะครับ กดตรง เอส ดี ให้กลายเป็น เอช ดี แบบนี้นะครับ แล้วภาพก็จะชัดขึ้นมาเลยนะครับผม ในส่วนของการฟังเสียงก็กดรูปลำโพงตรงนี้นะครับ หากว่ามีคนคุยที่หน้ากล้องอะไรแบบนี้เราก็กดฟังเสียงได้นะครับ เลขสี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแบ่งหน้าจอดูนะครับ ถ้าเรามีกล้องหลายตัวอยากจะดูพร้อมๆกันเนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเรามีตัวเดียวเนี่ยก็ double click ให้เป็นภาพใหญ่แบบนี้ขึ้นมานะครับ Playback นะครับเป็นการดูย้อนหลังนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผมนะหากว่ามีการบันทึกเนี่ยนะครับก็จะขึ้นเป็นแถบเขียวๆแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนของ สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้คือปฏิทินนะครับ วันที่มีการบันทึกนะครับก็คือจะมีจุดสีฟ้าอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นวันที่แปดนะครับผมที่มีการบันทึกอยู่นะครับ ก็กดแล้วกดตกลงนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนแบบนี้เพื่อดูช่วงเวลาที่มีการบันทึกได้นะครับผม หรือว่าจะถ่างนิ้วแบบนี้นะเพื่อที่จะขยายให้ดูได้ละเอียดขึ้นนะครับ ในการดึงไฟล์เนี่ยหรือว่าจะตัดไฟล์ย้อนหลังเนี่ยก็ให้กดรูปกรรไกรตรงนี้นะครับ สมมุตินะครับ ผมจะดึงช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ก็กดรูปกรรไกรไปทีหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็กด play ตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปนะครับ ตรงนี้จะดึงได้สูงสุดประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็คือทุ่มหนึ่งถึงทุ่มครึ่งนะครับ แต่นี้ผมขอจำลองแค่ประมาณ หนึ่งนาทีนิดๆแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวมันจะยาวนานนะครับ หากว่าได้ช่วงเวลาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาทุ่มนะครับ ถึงทุ่มหนึ่งนาทีนิดนะครับ ก็กดรูป stop ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับโอ้ยขออภัยนะครับ ปั๊บนะครับก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของทุ่มหนึ่งนะครับ ถึงทุ่มหนึ่งนาทีสิบสามวิกดตกลงนะครับ แล้วเขาก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ตรงนั้นออกมาให้เรานะครับผม อันนี้ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็มีไฟล์ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นการนะครับเดี๋ยว back กลับไปก่อนนะครับ หากว่าเรากดอัดหน้าจอนะครับ ตรงตรงตรงนี้นะครับ อันนี้เน็ตผมค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ กดอัดหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบันทึกการดูภาพสดเลยนะครับ ผมก็จะบันทึกแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราได้ช่วงที่พอใจแล้วก็กดไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะไปอยู่ในอัลบั้มเหมือนกันนะครับ แล้วก็แคปภาพก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในการ control นะครับ ตรงขึ้นลงซ้ายขวากดเข้าไปนะครับ ก็สามารถที่จะหมุนกล้องนะครับ ซ้ายขวาก้มเงยแบบนี้ได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็เพิ่มจุดรายการโปรดเนี่ยอันนี้ผมก็มีได้มีเพิ่มไว้บ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ หากว่าเราต้องการเพิ่มเนี่ยเราก็ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อแล้วกดตกลงนะครับ หากว่าต้องการอีกมุมนึงก็หันไปทางอื่นนะครับ แล้วกดเพิ่ม แล้วก็ใส่ชื่อกดตกลงนะครับ เขาจะมาอยู่ในส่วนนี้นะครับ จุดโปรด นะครับ อ่าอันนี้ที่ผมได้มีการบันทึกไว้นะ ผมก็กดเลขหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะหันไปจุดที่ผมต้องการนะครับ ที่บันทึกไว้แล้ว กดเลขสองปุ๊บเนี่ยเขาจะหันไปอัตโนมัติแบบนี้นะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็นการใช้งาน พี ที แซด เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการเปิดไฟแบบเองเลยนะครับ ก็กดเลยปุ๊บ นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวกล้องก็จะเปิดไฟนะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นเสียงไซเรนนะครับ แจ้งเตือนนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะบอกจะดังนิดนึงนะ อ่า เขาก็จะดังอยู่ประมาณ สิบ วินาทีนะครับ ถ้าเรากดอีกทีหนึ่งเขาจะหยุดแบบนี้นะครับ อันนี้ซึ่งเป็นเสียงตัวอย่างนะครับ หากว่ามีการตรวจจับเขาจะแจ้งเตือนแบบนี้เหมือนกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปดูแกลเลอรี่นิดนึงนะครับ ที่เราแคปภาพหรือว่าดาวน์โหลดไว้อยู่ตรงไหนนะ back กลับมานะครับ ไปที่ฉันนะครับ แล้วก็ไฟล์ของฉันครับผม นะเขาจะมาอยู่นี้เลยนะครับ การบันทึกอะไรต่างๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ การดาวน์โหลดไฟล์ก็จะอยู่ในนี้ เราก็สามารถที่จะ กดแช่นะครับ แล้วก็เซฟลงมือถือ หรือว่าจะกดแชร์ออกไปข้างนอกก็ได้นะครับ ในส่วนของภาพก็เหมือนกันนะครับ ก็กดตรงตรงนี้นะครับ ก็จะมีภาพแบบนี้ขึ้นมาให้เรานะครับผม อ่า เดี๋ยวไปดูตัวกล้องกันต่อนะครับ ในส่วนแรกตรงนี้ก็จะเป็นเมนูเบื้องต้นเขานะ อันนี้ถ้ามีการแจ้งเตือนตรวจจับร่างกายมนุษย์ได้ก็จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ รูปไมค์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการพูดไปออกที่ตัวกล้องนะครับ ให้เสียงเราไปออกที่ตัวกล้องก็ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วเขาจะขึ้นเป็นเม็ดสีเขียวๆนะครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ
เสียงดีไหมครับ
เสียงดีไหมครับ
สำหรับลำโพงกล้องรุ่นนี้ผมมองว่าเสียงค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันต่อนะว่ามีอะไรบ้างนะก็ไปที่รูปรูปเหลี่ยมนะครับหรือว่ารูปน็อตตรงนี้นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่จะไปให้ดูก็คือการบันทึกนะครับถ้าเราใส่ Memory Card เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เข้าไปดูที่การบันทึกนิดนึงนะครับผมว่าตัวกล้องนั้นเจอเมมหรือเปล่านะครับ นะถ้าลักษณะแบบนี้นะครับจัดเก็บอุปกรณ์แล้วปกติก็คือตัวเมมปกตินะครับถ้าเขาบอกว่าผิดปกติหรือว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่ให้กด format นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนการบันทึกนะครับถ้าบันทึกเหตุการณ์เนี่ยจะเป็นการบันทึกเฉพาะเมื่อมีการเคลื่อนไหวแล้วเขาค่อยบันทึกนะครับถ้าเราเลือกเป็นทั่วไปแบบนี้นะครับ จะเป็นการบันทึก ต่อเนื่องนะครับผมนะฮะก็แนะนำให้ปิดทางด้านบนไปด้วยนะครับจะได้ไม่ไม่กินกินตัว Memory Card เยอะเกินไปนะครับก็เลือกสักอย่างหนึ่งนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับระยะเวลาการบันทึกเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยหรือเปล่านะครับเราสามารถที่จะ custom หรือว่าแบ่งช่วงเวลาให้เขาบันทึกได้นะครับในส่วนนี้ นะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับในส่วนการตั้งค่าข้อความตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราต้องการให้มันมีการแจ้งเตือนเนี่ยก็ เปิดสวิตช์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเขาจะมีการแจ้งเตือนมานะครับถ้าอยากจะให้มี pop-up อะไรแบบนี้ก็เปิดตรงนี้ด้วยนะครับเขาก็จะมีการเด้งข้อความขึ้นมานะครับในกรณีที่เขามีการตรวจจับได้นะครับอันนี้ผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ ตั้งค่าการ ตั้งค่าระบบการตรวจจับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนการใช้ เอ ไอ ตัวกล้องแล้วนะครับตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับตรวจจับร่างกายมนุษย์ตรวจจับรถยนต์นะครับผม นะตรงนี้เขาก็จะเปิดไว้แบบ default อยู่แล้วนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะให้ตรวจจับรถยนต์หรือว่าร่างกายมนุษย์นะครับการตรวจจับ เอ ไอ ตรงนี้ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นกรอบสีฟ้านะครับถ้าหากว่าเขา detect วัตถุที่เราเลือกไว้ได้นะครับเช่นรถยนต์หรือว่าร่างกายมนุษย์นะครับผมในส่วนนี้จะเป็นการติดตามอัตโนมัตินะก็คือ Auto Tracking นะครับหากว่ามีคนเดินผ่านปุ๊บตัวกล้องก็จะหมุนตามไปนะครับพื้นที่การตรวจจับนะครับผมอันนี้เราก็สามารถที่จะร่างได้นะว่าจะให้มีการตรวจจับตรงพื้นที่ไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับบริเวณสีฟ้าเนี่ยก็คือมีการตรวจจับนะครับถ้าเราร่างแบบนี้นะครับ แล้วเราเซฟไปเลยนะครับการตรวจจับจะเกิดขึ้นเฉพาะบริเวณตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่ไม่มีสีฟ้าเนี่ยก็คือจะไม่มีการตรวจจับนะครับผม อันนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะไป ปรับเปลี่ยนได้อีกทีหนึ่งนะครับความไวในการตรวจจับก็จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งถึงห้า นะครับอันนี้เราก็แนะนำให้อยู่ที่ปานกลางไว้กันนะครับก็คือเลขสามนะครับ ระยะเวลาในการตรวจจับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าจะให้เขาทำงานช่วงไหนบ้างนะครับผมอันนี้ก็ถ้าทำปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็คือทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เมื่อมีการตรวจจับแล้วนะครับเราอยากจะให้เขาแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับก็มาอยู่ในส่วนนี้เลยนะครับการเชื่อมโยงสัญญาณเตือน ถ้าเขาตรวจจับแล้วอยากให้มีเสียงไซเรนเราก็เปิดตรงนี้ไว้นะครับผมนะเปิดให้มันมี แจ้งเตือนไซเรนนะครับเขาจะมี pop-up เข้ามาแล้วก็จะ ร้องเตือนด้วยนะครับจากตัวกล้องเลยนะครับ หรือว่าจะให้ตัวไฟติดด้วยก็ได้นะครับ นะฮะ มีการแจ้งเตือนปุ๊บนะครับ มีข้อความเข้ามือถือ มีไฟติดที่ตัวกล้อง นะครับ แล้วก็มีเสียงร้องออกมาจากตัวกล้องด้วยนะครับ อันนี้เน็ตช้ามากนะครับ ในส่วนของ alarm ตรงนี้นะครับ เราสามารถจะเลือกได้นะเขาจะมีเสียงนะครับก็เสียง alarm วู้วู้นะครับ แล้วก็เสียง เป็นพูดภาษาอังกฤษนะ warning zone keep off แบบนี้นะครับ แล้วก็ you are under surveillance นะครับ ก็คืออะไรแบบนี้นะครับเขาจะมีการแจ้งเตือนอยู่นะครับ มีเป็นเสียงแบบที่เขาตั้งมาให้นะครับ จะมีอยู่ สาม เสียงด้วยกันนะครับ โหมดส่องสว่างตัวนี้นะครับในในส่วนของไฟนะครับ ถ้า normal open เนี่ยก็คือเขาจะเปิดปกติเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราเลือกเป็น flash เนี่ยตัวกล้องก็จะกระพริบนะครับ ในกรณีที่มีการตรวจจับได้นะครับ ระยะส่องสว่างเนี่ยก็จะเป็น auto นะครับ ก็จะให้เขาส่องสว่างนานเท่าไหร่นะครับ auto เนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนว่าถ้าหากว่ายังมีการเคลื่อนไหวอยู่เขาก็จะเตือนไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะ แจ้งเตือนครั้งหนึ่งใกล้เขาเปิดไฟไปเนี่ยครับก็จะมีวินาทีนะครับสูงสุดก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับ หรือว่าประมาณ สาม นาทีได้นะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของการเมื่อมีการแจ้งเตือนแล้วจะให้ตัวกล้องทำอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ผมก็ขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับผมเพราะเสียงกับไฟก็ลูกค้าน่าจะได้เห็นกันเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มาในส่วนเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผม ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อระบบส่องสว่างนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะมาเลือกได้นะว่ากลางคืนเนี่ยเราจะให้มันเป็นภาพสีตลอดเลยหรือเปล่านะครับ ในโหมดอัจฉริยะเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นการภาพขาวดำกลางคืนนะครับ ถ้ามีการตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟนะครับบันทึกภาพสีนะครับ แล้วก็โหมด แอล อี ดี สีขาวเนี่ยก็กลางคืนปุ๊บเขาจะเป็นสีตลอดทั้งคืนเลยนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นอัตโนมัติไว้นะครับ ถ้าเป็นโหมด ไอ อาร์ ก็จะเป็นภาพขาวดำปกตินะครับในตอนคืนเมื่อเวลาที่แสงมืดแล้วนะครับ อันนี้ค่าเดิมเขาอยู่ที่โหมดอัจฉริยะนะครับผม นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเบื้องต้นนะครับที่ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับกล้องรุ่นนี้นะครับ ซึ่งการ add เนี่ยก็นำไปใช้กับกล้องรุ่นอื่นของ แบรนด์ Dahua ได้เช่นกันครับในส่วนของการ add นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอาจจะบางรุ่นอาจจะมีข้อแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ อย่างอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะเปิด Auto Tracking จากแอปได้นะครับ จะต้องไปเปิดที่หัวกล้องก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์เปิดนะครับผมจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้ก็น่าจะกำลังมาแรงอยู่นะครับ ก็อย่างไรก็ผมก็มีมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้หากว่าลูกค้าท่านไหนนะครับติดปัญหาในการใช้งาน หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามก็ได้เลยนะครับ ทาง ไลน์ แอด แอทไซน์วัตชิ ซี ซี ที วี นะครับหรือว่าโทรเข้ามาได้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับจะมีช่างเทคนิคคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เน็ตค่อนข้างช้าเลยทีเดียวต้องขออภัยด้วยนะครับ